5 พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม มหัศจรรย์พุทธคุณแห่งภาคอีสาน ภาคอีสาน ดินแดนแห่งวัฒนธรรมประเพณีอันเก่าแก่ ผูกพันกับพุทธศาสนามายาวนาน ผู้คนในท้องถิ่นมีความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา และศรัทธาในพลังแห่งจิตวิญญาณ ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์พระเกจิอาจารย์ พระสงฆ์ผู้ทรงพุทธคุณและวิทยาคม เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน เรื่องราวเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังในภาคอีสาน สะท้อนให้เห็นถึงศรัทธา วัฒนธรรม และพลังแห่งจิตวิญญาณที่มีต่อสังคมอีสาน 1. หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ดวงตะวันแห่งภาคอีสาน ในปัจจุบัน ท่ามกลางแผ่นดินอีสานอันกว้างใหญ่ไพศาล เต็มไปด้วยเรื่องราว ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ บนเส้นทางแห่งพระพุทธศาสนา นามของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาบารมีและพุทธคุณอันล้ำเลิศ ดั่งดวงตะวันส่องสว่างนำทางพุทธศาสนิกชนให้พ้นทุกข์โศกโรคภัย ประวัติอันเรียบง่ายเปี่ยมด้วยบุญบารมี หลวงปู่ศิลา สิริจันโท หรือที่รู้จักกันในนามหลวงปู่ศิลา วัดป่า บ้านแกเปะ เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 ณ บ้านเบิด ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ท่านเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่เคร่งครัดในศาสนา บิดาของท่านคือนายแก่น นิลจันทร์ และมารดาคือนางน้อย นิลจันทร์ ชีวิตในวัยเด็กของหลวงปู่ศิลาเต็มไปด้วยความเรียบง่าย ท่านช่วยเหลืองานบ้าน เลี้ยงดูสัตว์ และเรียนหนังสือตามประสาเด็กในชนบท เมื่ออายุได้ 14 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดป่าโนนสวรรค์ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ และอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปีพุทธศักราช 2509 ณ วัดป่าภูผาม่าน ตำบลผาม่าน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เพศบรรพชิต มุ่งมั่นสู่หนทางแห่งการตรัสรู้ หลังการอุปสมบท หลวงปู่ศิลาได้ศึกษาพระธรรมวินัย และฝึกปฏิบัติกรรมฐานตามแนวทางสายกัมมัฏฐาน โดยมีพระอาจารย์สิงโต ภิกขุ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านได้ธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อแสวงหาความรู้และพัฒนาจิตใจ มุ่งมั่นสู่หนทางแห่งการตรัสรู้ ก่อตั้งวัดป่าบ้านแกเปะ สถานที่แห่งความศรัทธา ในปีพุทธศักราช 2523 หลวงปู่ศิลาได้ก่อตั้งวัดป่าบ้านแกเปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ บนเนื้อที่กว่า 100 ไร่ ท่านได้ทุ่มเทพัฒนาและปกครองวัดด้วยความเมตตาบารมี จนกระทั่งวัดกลายเป็นสถานที่สักการะบูชาที่โด่งดัง เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศที่มาน้อมเคารพศรัทธา พุทธคุณอันล้ำเลิศ วัตถุมงคลที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งความศรัทธา วัตถุมงคลที่หลวงปู่ศิลาอธิษฐานจิตนั้น ล้วนเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนทั่วไป ด้วยพุทธคุณอันล้ำเลิศ เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งเมตตา กรุณา ป้องกันภัยแคล้วคลาด วัตถุมงคลที่โด่งดังของท่าน ได้แก่เหรียญหลวงปู่ศิลา พระปิดตาหลวงปู่ศิลา พระสมเด็จหลวงปู่ศิลา ตะกรุดหลวงปู่ศิลา ผ้าระยางหลวงปู่ศิลา แหวนนาคบาทหลวงปู่ศิลา 2. หลวงปู่เวิน คุเนสโก อริยสงฆ์บารมีอันสูงส่ง และพุทธคุณที่เข้มขลัง จากชายนาสู่เส้นทางธรรม นามของหลวงปู่เวิน คุเนสโก แห่งวัดบูรพาโคกเครือ จังหวัดกาฬสินธุ์ ยังคงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ด้วยจริยวัตรอันงดงาม บารมีอันสูงส่ง และพุทธคุณที่เข้มขลัง หลวงปู่เวิน คุเนสโก หรือพระครูโสภณวินัยวัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2464 ที่บ้านโนนแดง ตำบลเขวาใหญ่ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านเติบโตขึ้นมาในครอบครัวเกษตรกร เรียนรู้วิถีชีวิตแบบเรียบง่าย เมื่ออายุครบ 20 ปี ท่านตัดสินใจอุปสมบทที่วัดโพธิ์ชัย ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีพระครูศีลสารโสภิต ศรี โสภิโต เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสังฆรักษ์ เฉื่อย ญาณวโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูปลัดสวัสดิ์ โชติปัญโญ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากบวชแล้ว ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างมุ่งมั่น พยายามปฏิบัติตนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด โดยที่วัดบูรพาโคกเครือมีสาธุชนนับหมื่นต่อวัน เข้ากราบสักการะหลวงปู่เวิน คุเนสโก ซึ่งหลวงปู่จะออกมาให้พรวันละสองรอบ รอบแรกช่วงเวลา 12:30 น.และรอบที่สองในช่วงเวลา 16:00 น.ของทุกวัน โอวาทธรรมหลวงปู่เวิน คุเนสโก วัดบูรพาโคกเครือ จังหวัดกาฬสินธุ์ 1. โลกนี้ไม่มีใครคงอยู่ตลอดไป มาเพื่อให้รู้จัก จากไปเพื่อให้คิดถึง นี่แหละอนิจจา 2. บาตรรั่วเพราะสนิมกัดกร่อนฉันใด คนปล่อยให้กิเลสตัณหาตั้งบ้านเรือนอยู่ในใจได้ ก็ต้องทุกข์อยู่เช่นนั้นเหมือนกัน 3. ชีวิตนี้ไม่มีใครที่ได้สมปรารถนาในทุกเรื่อง สิ่งสำคัญก็คือ ชื่นชมสิ่งดีๆที่มีอยู่ อย่ามัวหมกมุ่นกับสิ่งที่หายไป 3. หลวงพ่อสุริยัน โฆสปัญโญ บารมีโฆสปัญโญ ผู้แก้ปัญหาธรรมด้วยปัญญา ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองปลาปาก มีผู้หญิงสวยมาก เอาทองคำมาหลอกล่อ มาบอกให้สึก ผีหรือคนมายืนรอ มาบอกให้สึก ผีหรือคนมายืนรอ หลวงปู่พันท่านขอสึกไม่ได้หรอกสีกา หลวงปู่พันท่านขอสึกไม่ได้หรอกสีกา หลายท่านคงคุ้นเคยกับเพลงท่อนหนึ่งด้านบน ซึ่งท่อนนี้เป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงพระสุริยันองค์เด่น ผลงานเพลงของสมจิตร บ่อทอง ซึ่งเป็นเรื่องราวร้องขานที่เกี่ยวข้องกับพระวชิรญาณวิสิทธิ์ วิ หรือพระอาจารย์สุริยัน โฆสปัญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาชัย พระอารามหลวง ประธานสงฆ์วัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น ศิษย์เอกหลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญ วัดพระธาตุ ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ที่บ้านเหล่าโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เมื่ออายุ 15 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร เข้าพิธีอุปสมบทที่อุโบสถ วัดสามัคคีธรรม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยหลังอุปสมบท จำพรรษาปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่วัดบูรพาเทพนิมิตร อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และออกเดินธุดงค์ไปจำพรรษาอยู่ตามป่าเขาหลายแห่งในภาคอีสาน ต่อมาไปฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาวิทยาคมจากหลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดนครพนม และภาคอีสาน โดยหลวงปู่คำพันธ์ถ่ายทอดวิชาให้จนหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นหัวใจคาถา108 วิธีการตั้งธาตุหนุนธาตุเสริมธาตุ พระคาถาปัทวีธาตุ และเคล็ดปฏิบัติกัมมัฏฐาน เป็นต้น นอกจากนี้ยังเดินทางไปศึกษาเพิ่มเติมกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกหลายท่าน อาทิ หลวงปู่พรหม วัดเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น และศึกษาวิชาตะกรุดกับหลวงปู่สิงห์ คัมภีโร วัดศรีสุข จังหวัดมหาสารคาม หลังกลับมาจำพรรษาอยู่วัดบูรพาเทพนิมิตร จังหวัดกาฬสินธุ์ จนถึงปีพุทธศักราช 2549 ญาติโยมที่เลื่อมใสศรัทธาร่วมบริจาคที่ดินบริเวณบ้านวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม พื้นที่กว่า 11 ไร่ สำหรับสร้างวัด คือวัดป่าวังน้ำเย็น ด้านวิทยาคมนั้นเต็มไปด้วยความเข้มขลัง พุทธคุณสูงส่ง เจริญธรรมแก้ไขปัญหาด้วยปัญญา ทำให้สาธุชนมากหน้าหลายตานับถือกันอย่างล้นหลาม 4. หลวงปู่หนูอินทร์ กิตติสาโร ผู้สอนให้ยึดมั่นในศีลธรรม ประพฤติตนอยู่ในกรอบของพระธรรมวินัย ประวัติหลวงปู่หนูอินทร์ กิตติสาโร นามเดิม หนูอินทร์ ใจงาม เกิดวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2480 ที่บ้านท่าดอกคำ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ อุปสมบท 13 มีนาคม พุทธศักราช 2500 ที่วัดกลาง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยวัดที่ประจำคือวัดป่าพุทธมงคล ตำบลกุดหว้า อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ หรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่า วัดพุทธคยา ผลงานด้านการศึกษา พุทธศักราช 2501 ได้รับแต่งตั้งเป็นครูปริยัติธรรม สำนักเรียนวัดป่าพุทธมงคล ตำบลหลุบ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ พุทธศักราช 2526 เป็นกรรมการอำนวยการสอบธรรม สนามหลวง ที่วัดกลาง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ พุทธศักราช 2545 ได้รับการแต่งตั้งจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา ลำดับงานปกครองคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2528 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคล ตำบลหลุบ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ พุทธศักราช 2530 ได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ พุทธศักราช 2531 เป็นพระอุปัชฌาย์ พุทธศักราช 2533 ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ พุทธศักราช 2537 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกในราชทินนามเดิม พุทธศักราช 2543 ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ลำดับสมณศักดิ์ พุทธศักราช 2545 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญ ในราชทินนามที่พระสุขุมวาทเวที พุทธศักราช 2551 ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์พระสุขุมวาทเวที เป็นพระราชาคณะชั้นราช ในราชทินนามที่พระราชศีลโสภิต วัตถุมงคล หลวงปู่หนูอินทร์เป็นที่รู้จักโด่งดังจากวัตถุมงคลมากมาย เช่นเหรียญพระพุทธรูป พระผง รูปหล่อ ตะกรุด เป็นต้น และวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมและศรัทธาจากผู้คนทั่วไป ด้วยเหตุว่าเชื่อกันว่ามีพุทธคุณสูงส่ง เกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม โชคลาภมั่งคั่ง ซึ่งหลวงปู่หนูอินทร์มักสอนให้ศิษย์ยึดมั่นในศีลธรรม ประพฤติตนอยู่ในกรอบของพระธรรมวินัย ท่านมักกล่าวว่า การทำบุญนั้นเป็นการสะสมเสบียงไว้ใช้ยามลำบาก 5. พระครูปลัดสุขวัฒน์ หรือพระอาจารย์ต้อม ปภัสสโร แห่งวัดท่าสะแบง พระผู้สร้าง ผู้พัฒนา ผู้ปฏิบัติดี มหามงคลยิ่ง พระครูปลัดสุขวัฒน์ หรือที่รู้จักกันในนามพระอาจารย์ต้อม ปภัสสโร เกิดปีพุทธศักราช 2486 ที่บ้านท่าสะแบง ตำบลท่าสะแบง อำเภอทวายท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านมักจะถูกนิมนต์ไปนั่งปรก ปลุกเสกวัตถุมงคลทั้งในจังหวัดร้อยเอ็ด ต่างจังหวัดเกือบจะทั่วทุกภาคในประเทศไทย เพราะขึ้นชื่อว่าปลุกเสกวัตถุมงคลได้เข้มขลัง วัตถุมงคลของหลวงพระอาจารย์ต้อม รุ่นไหนก็รุ่นนั้น ดังกันสนั่นเมือง มีเรื่องราวให้เล่าขานไม่รู้จบ ดีทั้งด้านเมตตาค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัย โดยสืบสายตำราพุทธคม อักขระเลขยันต์ จากหลวงปู่ท่านพระครูขันติภิรมย์ หลวงปู่ขัน วัดบ้านท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด อีกทั้งร่ำเรียนวิทยาอาคมกับครูบาอาจารย์หลายท่าน อาทิ พระครูธวัชชัยคุณ วัดโกศลรังสิต วัดบ้านอุ่มเม่า อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด พระครูขันติภิรมย์ หลวงปู่ขัน วัดบ้านท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด นอกจากนี้ยังได้ธุดงค์ศึกษาในต่างประเทศอีกหลายประเทศ เช่น ประเทศพม่า ประเทศกัมพูชา และประเทศอินเดีย พระครูปลัดสุขวัฒน์ เป็นที่เคารพรัก ศรัทธากับผู้ที่ได้พบเห็น หรือผู้ที่เดินทางเข้ามากราบไหว้สนทนาธรรม เข้าหาได้ง่าย ไม่มีพิธีรีตองอะไรทั้งสิ้น เป็นพระผู้สร้าง ผู้พัฒนา ผู้ปฏิบัติดี พัฒนาวัดท่าสะแบงจนกลายเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ก่อตั้งโรงเรียนพระมหายานวิทยาลัยวัดท่าสะแบง จัดสร้างวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยม เช่นเหรียญพระครูปลัดสุขวัฒน์ รุ่นรวยนะ ก้าวดี และช่วยเหลือผู้คนในชุมชนด้านต่างๆ เช่นการศึกษา สาธารณสุข เศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม ควรปฏิบัติตนด้วยความเคารพศรัทธา และยึดหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่เน้นการปฏิบัติธรรมะ การทำความดี และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ วัตถุมงคลจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เสริมสร้างกำลังใจ ให้ดำเนินชีวิตบนเส้นทางที่ถูกต้องเท่านั้น ที่มาจากเว็บไซต์ All Online ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ